ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็กลับมาเบิ่ง ไซต์งานก่อสร้างครับ ถนนสายเอเชียตรงเก่าครับ สร้างสะพานข้ามถนน เส้นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็ สะพานไป มุกดาหารครับ นี่ครับ ข้ามไปสี่ประเทศเนาะครับเนาะถนนเส้นนี้พาดผ่านสี่ประเทศ เชื่อมต่อสี่ประเทศฮะถนนเชื่อมต่อสี่ประเทศ พม่าไทย ลาว เวียดนามครับ ข้างหน้าไป มุกดาหารครับ ฝั่งทางพี่กาฬสินธุ์ครับ ฝั่งทางพี่ร้อยเอ็ดครับ ข้างหลังผม ครับข้างหลังผมนี่ ไป ขอนแก่นครับ เข้าสู่ขอนแก่นหรือสิ ไปมหาสารคามก็ได้ครับ มหาสารคามห่างจากนี่45กิโลครับ ขอนแก่นเอ้ยร้อยเอ็ดนี่ก็ ประมาณ40 45กิโลครับจากจุดนี้ไป ข้างนี้ก็ กาฬสินธุ์ครับ อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์นะจุดนี้ครับ ก็ห่างจากตัวเมืองบ่ไกลครับ2กิโล3กิโลครับจากจุดนี้ครับ ก็เป็นในเมืองหมดแล้วครับในแถวนี้ก็ได้ในเมืองกาฬสินธุ์หมดแล้วล่ะครับ นี่ครับ จากมื้อนั้นที่พามาเบิ่งก็ กำลังสิยกคานขึ้นเนาะครับเนาะ ใส่เสาละ3คานครับ1 2 3นะ นี่ฮะตรงนี้ก็ใส่ไปแล้ว ใส่ไป3คานครับ ตอนนั้นที่คลิปก่อนนะก็ อยู่ผมก็ยืนอยู่จุดนู้นครับกำลังวางขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็วางขึ้นมาแล้วครับเนี่ยนะ อยู่ข้างผมนี่เจ้าพลังครับ ซันนี่ครับ ซันนี่รถเครนครับ นั่นแหละครับ น่าจะเป็นรุ่นนะครับนั่นครับ สีนี่คือเป็นของบริษัทนี่นะครับหจก.วันดีพัฒนา ที่จริงซันนี่ก็รู้ๆกันอยู่แล้วเป็นสีหยังก็ได้ สีเดียวกันกับรถแมคโครล่ะครับแมคโครซันนี่ แต่ตัวนี้ไปเป็นสีประจำบริษัทเพิ่นครับนี่ โอ้โห คานแต่ละคานที่วางตรงนี้ฮะเนี่ย ถามช่างเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่า บ่ต่ำกว่า100ตันครับ200ตันได้ฮะ ฉะนั้นแล้วฮะรถเครนที่ยกฮะ ต้องเกินกว่านั้นครับ แรงยกต้องเกินกว่านั้นครับ คู่กันนะครับคันหนึ่งจอดอยู่ข้างในครับ ข้างในนี่ฮะ อันนี้ก็เฮ็ดขึ้นชั่วคราวเป็นที่พัก ที่พักคนงานชั่วคราวแล้วก็เก็บ อุปกรณ์เก็บเครื่องจักรกลครับข้างในนะฮะ หลายจุดครับอันนี้เก็บเครื่องอุปกรณ์ ที่พักหลายจุดครับ ข้างหลังก็หลายครับ นี่แหละครับที่ยกขึ้นไปครับเนี่ย คานที่ยกขึ้น ไปทางนี้ก็เข้าเมืองกาฬสินธุ์ครับนี่ ตรงไปกับมุกดาหารฝั่งทางนี้ก็ร้อยเอ็ดครับ มุกดาหารนี่100 กว่ากิโลครับจากจุดนี้ไปถึงเมืองมุกดาหาร ครับสายสามตอนนี้ถ่ายคลิปแรกก็อยู่พุ่นแล้วครับ เขาเจ้ายกไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ตอนนี้คานอยู่ทางพุ่นน่ะ ที่เฮ็ดรอไว้น่ะหมดแล้วครับ ต่อไปก็ต้องมายกทางนี้ขึ้นมาครับ ยกทางนี้ขึ้นมา ฝั่งทางพุ่นเฮ็ดไว้พุ่นครับเฮ็ดไว้หลายๆทางพุ่นครับ เดี๋ยวพาเบิ่งใกล้ๆครับ พาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งรถเครนซันนี่ใกล้ๆมื้อนี้ โอ้โห สวยครับถือว่าสวยเลยนะครับออกแบบหัวมาสวยเลย แบบทันสมัยครับ แบบโฉบเฉี่ยวทันสมัยดี มื้อนั้นก็ไปเบิ่ง <coughs> เวทถ่วงน้ำหนักพวกนี้โอ้ย มีแต่10 ตัน5 ตันขึ้นฮะ เป็นแท่งๆขึ้นไปเนี่ยครับบ่แม่นเบาเด้ออันนี้ แท่งละ10 ตัน15 ตัน ลอยมา โอ้ยอยากรู้บ่ครับขนาดยางส่ำใด เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆขนาดยาง ขนาดยาง อยู่ไสล่ะ ขนาดยาง นี่ฮะขนาดยาง นี่ครับ นี่แหละครับขนาดยาง โอ้โห จักน็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 น็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 น็อตครับ อื้อหือ แหม โอ้โห ดีครับ รถก็สวยฮะ บริษัทเพิ่นก็ โอ้ ใส่ใจกับงานครับ วันดีพัฒนานี่ก็ โอ้ สุดยอดครับ บริษัทนี้ ใส่ใจกับงานครับ งานดี เฮ็ดงานแล้วเฮ็ดงานออกมาดีครับเนี่ย สนใจก็ติดต่อได้ครับ วันดีวัฒนา พัฒนา เฮ็ดงานดี เฮ็ดงานเรียบร้อยครับ อันนี้อยากเข้ากล้อง <laughs> อันนี้ยังนี่ <laughs> วิศวกร วิศวกรมาสำรวจดิน <laughs> ดินแน่นได้มาตรฐานบ่ เอ้า ฮะ พูด สงสัยหมาแถวนี้แหละครับนี่ <laughs> วิศวกร หรือโฟร์แมนเนาะนี่เนาะ ครับผมครับ ชื่อหยังฮะ ชื่อหยัง เอ๊ะ มาดมแหม นี่แหละครับ มาบ่ทันยกจักเทื่อครับ ว่าสิมาเบิ่งรถเครนยกครับ นะฮะ อีกคันหนึ่งเห็นบ่ครับ อยู่ข้างในนะครับ นะฮะ คันนี้น่าสิเอาไปเก็บไว้แล้ว มื้อนี้น่าสิเสร็จงานแล้วครับนี่ ผมมาบ่ทันจักเทื่อ เหลืออยู่หรอกครับ จั่งใดผมก็ต้องมาถ่ายตอนช่วงรถเครนสองคันนี้ทำงานให้ได้ครับ ที่จริงแล้วมีสี่คันนี่ครับนี่ สองคันนี่ฮะ สองคันนี่ คันนี้กับคันนี้ ต้องคู่กันฮะ ยกคู่กัน ยกคานขึ้นไปพร้อมกัน ยกคนละฝั่งครับ ยกคนละฝั่ง แต่อีกสองคันครับ สองคันสิอยู่พุ้นครับ สิยกคานพวกนี้ใส่ 10 ล้อ 10 ล้อพ่วงครับ แล้วก็ลากมาครับ ขนมา ขนมา ทยอยขนมาครับ สองคันที่ยืนอยู่พุ้นครับ อยู่จุดที่รอคานนะครับ อยู่พุ้น เป็นแถว เป็นแถวครับ รอคานไป เป็นแถว เป็นแถว เพื่อสิยกใส่ 10 ล้อ 10 ล้อก็ถอยมาครับนี่ ขนมา ขนมาแล้วก็ให้รถเครนสองคันนี่ คันหนึ่งอยู่นั่นเนาะ สองคันนี่ยกขึ้นใส่ครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งใกล้ๆ ที่เห็นพลาสติกปลิวอยู่นี่ พลาสติกปลิวอยู่นี่ก็คือว่าเพิ่นปูรองพื้นตอนแรกนะ ตอนที่รออยู่ นี่ยกขึ้นนั่นก็เลยติดมานำ นี่ครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกัน มันมีนี่รองไว้พร้อมนะ ทุกเสาเลยครับ ผมบ่เข้าใจคือกัน เป็นหยังคือบ่ได้วางลง หรือจั่งใดเนี่ยนะ ผมก็บ่เข้าใจคือกันครับ นี่ครับ แผ่นซีเมนต์รองไว้ รองไว้ครับ รองไว้ ผมก็บ่เข้าใจคือกัน ทั้งสามแผ่นเลย หรือจั่งใด หรือสูงบ่ได้ระดับ หรือจั่งใด ผมก็บ่เข้าใจคือกันครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ